ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกหญิง สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นผู้บังคับกองผสม นำทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 11 กองพัน ขอพระราชทานกราบบังคมทูล เชิญเสด็จพระราชดำเนิน ทรงตรวจพลสวนสนาม พระพุทธเจ้าข้าขอรับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เป็นพิธีที่มีความหมายอย่างยิ่งต่อทหารรักษาพระองค์ทุกเหล่าทัพ ที่จะเป็นโอกาสพิเศษในการถวายความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นจอมทัพสูงสุด จัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปทรงเป็นองค์ประธานงานวันสถาปนากรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ ปีที่ 85 และพระราชทานธงชัยเฉลิมพลแก่หน่วยทหาร ณ พระลานพระราชวังดุสิต ทรงพระดำเนินตรวจพลสวนสนาม โดยมีกำลังพลสวนสนามทั้งสิ้น 4 กองพัน เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2496 โดยทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศของกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ นับเป็นจุดเริ่มต้นของพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่องนับแต่นั้นมา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการจัดพิธีสวนสนาม ถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารตำรวจ เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 และวันกองทัพไทย ณ ศูนย์การทหารม้า ค่ายอดิศร จังหวัดสระบุรี นับเป็นครั้งแรกที่มีการสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนร่วมกันระหว่างกำลังพลของทหารและตำรวจ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในเบื้องปลายในวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 6 รอบ ถือเป็นโอกาสอันสำคัญยิ่งของหน่วยทหารรักษาพระองค์จากเหล่าทัพต่างๆ ที่จะพร้อมใจกันกระทำพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน เพื่อถวายความเคารพต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นการแสดงให้ประชาชนชาวไทยได้ประจักษ์ว่า ทหารรักษาพระองค์จะปฏิบัติหน้าที่ดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ และถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระมหากษัตริย์ด้วยชีวิตในครั้งนี้ถือเป็นการสวนสนามครั้งประวัติศาสตร์ โดยนอกจากเป็นพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของหน่วยทหารรักษาพระองค์ครั้งแรกในรัชกาลแล้ว ประชาชนยังจะได้ชมพระปรีชาสามารถและความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งของพลเอกหญิง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ที่จะทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ และทหารรักษาพระองค์ 3 เหล่าทัพในตำแหน่งองค์ผู้บัญชาการกองผสมด้วยพระองค์เอง
กองผสม เรียบ อาวุธ กองผสม ขวา หัน จัดแถว เตรียมสวนสนาม
กองสามกองสี่ อัน กองสามกองสี่ อา ดัน
กองผสม แบก อาวุธ
กำลังพลสวนสนามมีจำนวน 4 กรม ประกอบด้วย กรมที่ 1 จัดจากกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กรมที่ 2 จัดจากกรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ กรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์ และกรมนักเรียนนายเรืออากาศรักษาพระองค์ กรมที่ 3 จัดจากกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ กรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์ และกรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ กรมที่ 4 จัดจากกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ และกรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน รวมทั้งสิ้น 10 กองพัน และ 1 หน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ ในการนี้ พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ซึ่งจัดกำลังจำนวน 1 กองพัน ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ เข้าร่วมสวนสนามด้วยอย่างสง่างาม พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระปรีชาสามารถในด้านการขี่ม้าเป็นอย่างมาก ทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน ทรงเคยเข้าร่วมแข่งขันในระดับซีเกมส์ เอเชียนเกมส์ หลายสมัย โดยทรงให้ความสำคัญกับการฝึกกำลังพลและม้าของหน่วยให้มีความพร้อมและสง่างามอยู่เสมอ อีกทั้งดูแลด้านการสัตวบาล โครงการบ้านพักม้าชราในพระอุปถัมภ์ เพื่อให้ม้ามีคุณภาพชีวิตหลังจากการปลดประจำการ การสร้างศูนย์บริการและเวชศาสตร์ฟื้นฟูม้า เพื่อให้เป็นสถานบริการสุขภาพ ทั้งด้านการรักษาและเป็นศูนย์การศึกษาและฝึกงานของบุคลากรด้านสัตวแพทย์ในประเทศไทย นอกจากนี้การจัดโครงการจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือและดูแลตัวม้าคอกม้าเพื่อสวัสดิการที่ดีของม้า รวมทั้งการแนะนำการบริหารจัดการคอกม้าต่างๆให้ทันสมัยทัดเทียมกับนานาชาติ สำหรับประวัติหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ เป็นหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพบก ตั้งขึ้นตามพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 เพื่อให้เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการถวายงานด้านการทรงม้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์ โดยพระราชทานโครงสร้างการจัดหน่วยให้กองทัพบกโดยมีผู้บังคับหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ทำหน้าที่ปกครองบังคับบัญชาให้การถวายงานแด่พระบรมวงศานุวงศ์มีประสิทธิภาพสูงสุดตามพระราชประสงค์และพระประสงค์ทุกประการ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชานุญาตผ่านสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์ให้หน่วยม้าทรงประจำพระองค์โอนสายการบังคับบัญชาถวายงานด้านการทรงม้าแด่พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในโอกาสที่พระองค์ทรงม้ากีฬาที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์เป็นประจำโดยใช้ชื่อเต็มว่าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิต พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ทรงเลือกม้าฟรุตเฮนรี่เป็นม้าทรงประจำพระองค์ในการสวนสนามนำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ในพิธีดังกล่าว ม้าทรงประจำพระองค์ฟรุตเฮนรี่เกิดเมื่อคริสตศักราช 2010 ปัจจุบันอายุ 14 ปี เพศผู้ตอน สีดำ สายพันธุ์ดัชวอมบรัดจากประเทศเนเธอร์แลนด์ เข้ารับราชการเมื่อ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 โดยประจำการณหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ เป็นหนึ่งในม้าทรงประจำพระองค์ประเภทศิลปะการบังคับม้าหรือเดรสซาจได้ถวายงานในการทรงฝึก รวมทั้งทรงเข้าร่วมการแข่งขันทั้งในและต่างประเทศมาแล้วหลายรายการ พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ทรงร่วมฝึกซ้อมสวนสนามกับกำลังพลด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท แสดงถึงพระปรีชาสามารถ และความแข็งแรง อดทน เด็ดเดี่ยว ทรงเป็นทั้งองค์ผู้นำหญิง และขวัญกำลังใจแก่เหล่าทหารรักษาพระองค์ ที่พร้อมใจกัน แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงเป็นจอมทัพไทย พระมหากษัตริย์นักการทหารที่ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐที่ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม ในวันแห่งประวัติศาสตร์ทางการทหารอีกครั้ง หลังจากว่างเว้นพิธีสวนสนามเต็มรูปแบบ ณ พระลานพระราชวังดุสิตมาตั้งแต่พุทธศักราช 2551 และทั้งหมดนี้ก็คือเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ร่วมแสดงความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมไทย และร่วมกันทำนุบำรุงสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ